วันนี้พามาชมนะครับ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณ รุ่นสร้างบารมีนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณหน้าหนุ่มนะครับ รายการนี้เป็น ปี 2519ครับรุ่นสร้างบารมีหลวงพ่อคูณ องค์นี้เป็น เนื้อเงินน้ำทองนะครับด้านหลังมีรอยจานอยู่2จุด อำเภอด่านขุนทดวัดบ้านไร่นะครับนครราชสีมา สภาพสมบูรณ์นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับน้ำทองนี่ยังไม่ลอกเลยนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นพระพักตร์ หลวงพ่อคูณหน้าหนุ่มนะครับรายละเอียดคมชัดสวย นะครับเป็นหลวงพ่อคูณในท่านั่งนะครับมีปั๊มอยู่ใต้องค์พระ1จุด นะ แล้วก็มีตัวหนังสือหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับ ก็เป็นเนื้องอเนื้อเงินนะครับ น้ำทองด้านข้างนี่มีรอยจานยันบาลีเขียนมือนะครับตั้งแต่เข่าซ้ายไปจนถึงเข่าขวาเลยนะครับ ก็ รายการนี้นะครับมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับขอบตัดข้างจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะสวยนะครับด้านหลังก็เป็นยัน นะครับ สภาพสมบูรณ์ คมสวยนะครับสมบูรณ์เลยนะครับเป็นพระเก็บไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ รายการนี้พาราอยู่ 85,000 นะครับ85 ใบเทานะครับท่านใดชอบ นะครับ แบ่งปันไปบูชาได้นะครับมีอยู่องค์เดียวนะครับ มีอยู่องค์เดียว ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณน้ำทอง ปี 2519 รุ่นสร้างบารมีนะครับเป็นเหรียญนิยมหายากเหรียญหนึ่งนะครับ ท่านใด ศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับสามารถแบ่งปันบูชาได้ ก็เป็นพุทธคุณนะครับหลวงพ่อคุ้มครองนะครับ เป็นพุทธคุณหลวงพ่อคุ้มครองบารมีแคล้วคลาด นะครับหนุนการงานค้าขายนะครับ การงานราบรื่นนะครับท่านใดศรัทธาหลวงพ่อคูณนะครับ ก็มีแบ่งปันนะครับ สนใจสอบถามพูดคุยทักมาได้นะครับก็มีพร้อมส่งอยู่เหรียญเดียวเลยนะครับ